เริ่มต้นมานะครับก็ปิดทุกอย่างให้หมดเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ ให้มาที่ไฟล์ด้านบนนะครับ แล้วก็กดที่ login to trade account ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเอานะครับ ตรงนี้มาใส่นะครับที่อีเมลก็ได้หรือที่อีเมลแล้วกันนะครับ ที่อีเมลนะครับ ก็ กดที่ บัญชีตรงนี้ดับเบิลคลิกมาเลยนะครับก็กด copy นะครับ แล้วก็ นะครับมา วางตรงนี้นะครับ ไปที่อีเมลอีกครั้งนะครับ แล้วก็รหัสผ่านตัวจริงไว้เทรดตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้มานะครับ ตรงนี้นะครับ copy นะครับ แล้วก็ กดวางนะครับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้เลือกที่ Weltrade Live นะครับ ตอนนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ล็อกอินนะครับ ขึ้น no connection หลังจากที่กดล็อกอินไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ขึ้น no connection นะครับ พอล็อกอินไปแล้วนะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้นะครับ คือ invalid account ตรงนี้ก็คือเราใส่รหัสผ่านผิดนะครับ ให้เราใส่ใหม่นะครับ เหมือนเดิมครับไปที่ไฟล์นะครับ login to trade account นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ copy ตรงนี้นะครับ เอามาวาง นะครับ แล้วก็ copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาวาง นะครับ กดล็อกอินนะครับ หลังจากที่ถ้าเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ เป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเลขของตัวเองตรงนี้ ขึ้นมาเนี่ย
Incoming mail.
แสดงว่า ตรงนี้นะครับ แสดงว่า ใช้ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือการล็อกอินสำเร็จแล้วนะครับ โอเคครับ เรามาดูส่วนประกอบนะครับ เรามาดูส่วนประกอบนะครับ ตรงนี้นะครับ ปิดไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดกรณีที่อยากจะให้หน้าเมื่อกี้ขึ้นมานะครับ ก็กดที่ตรงนี้นะครับกรอบตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า terminal นะครับ เป็น terminal นะครับ ตรงนี้ภายในก็จะมีนะครับ trade exposure ตรงนี้ก็คือเป็นรายละเอียดข้างในนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะสนใจที่ตรงเทรดตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะมีเงินจะโชว์เงินของเราว่าเราเทรดอะไรบ้างไปแล้วตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่หน้านี้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับก็ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดต้องการจะเลือกคู่เงินนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า Market Watch นะครับ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะมีคู่เงินอยู่ตรงนี้ครับ ตอนแรกเรากด Hide All ก่อนก็ได้ครับ Hide All ก็คือ ปิดมันทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็สามารถกด Show All ได้นะครับ ก็คือเปิดขึ้นมาทั้งหมดได้นะครับ หรือนะครับ ถ้าเกิดอันนี้เป็นทิปและเทคนิคนะครับ สำหรับส่วนตัวผมไม่ชอบที่จะ ต้องมาไล่หานะครับ แต่ผมจะจำคู่เงินได้นะครับ ผมก็จะเลือกมาเฉพาะบางคู่ จะเลือกมาเป็นบางคู่นะครับ ผมก็ใช้วิธีการดับเบิลคลิกที่ตรงที่ว่างๆนะครับ แล้วก็กด สมมติผมต้องการเป็นคู่ทองคำนะก็เป็น XAU USD นะครับ แล้วกด Enter นะครับ ถ้าต้องการคู่เงิน GBP JPY นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ GBP JPY นะแล้วกด Enter นะครับ หรือจะเป็นคู่เงิน EUR USD ผมดับเบิลคลิกนะครับ EUR USD นะครับ ต่อไปนะครับหรือว่าจะเป็นคู่เงิน USD JPY นะครับ ผมดับเบิลคลิกเหมือนเดิมครับ USD JPY นะครับก็ได้มาแล้วคู่ที่เราต้องการจะเทรด4ตัวเราก็จะไม่ลก นะครับ ส่วนวิธีการเปิดตัวกราฟขึ้นมานะครับ ก็มี 2 วิธีหนึ่งนะครับ ก็คือให้เราลากไปวาง นะครับในที่ว่างๆนะครับ ลากไปวางในที่ว่างๆนะครับ2นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ ที่ตัวคู่เงินที่เราต้องการจะเทรดนะครับ สมมติผมเป็น EUR USD นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็กดที่ Chart Window นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้นะครับ สมมุติเป็นคู่เงิน USD JPY นะ คลิกขวาแล้วกด Chart Window นะครับ เรียบร้อยตรงนี้ผมเปิดมาเสร็จละ ผมปิดไปนะครับ ต้องการจะเปิดเรียกกันมากดตรงนี้ผมปิดไปละ โอเค ทีนี้ผมก็กดเต็มจอนะครับ ก็คือกด maximize ตรงนี้นะครับ กดเต็มจอนะครับ ทีนี้ขึ้นมาครับ ตรงนี้ก็ยังหน้าตาก็จะยังไม่ค่อยน่าเทรดเท่าไหร่นะครับ ให้เรานะครับมาทำการกดบวกก่อนนะครับ กดบวกตรงนี้นะครับ ก็คือการขยาย zoom in ตรงนี้คือ zoom in ตรงนี้คือ zoom out นะครับ zoom in zoom out นะครับ แล้วก็นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ bar chart สามารถเลือกได้เป็น bar chart ตัวนี้เป็นแท่งเทียนนี่เป็นกราฟเส้น แท่งเทียนนะตัวนี้เป็นกราฟเส้น แท่งเทียน อันนี้ผมขอเป็นแท่งเทียนแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ play ตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม คือกราฟก็จะอยู่ในลักษณะตามราคาปัจจุบันไปตลอดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ มันจะพาเรานะครับ ไปที่ด้านขวาสุดของกราฟตลอด สมมุตินะเราไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เรากดออกนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้ ถ้าเกิดเรากดตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ ถ้าเกิดเรากดตรงนี้เมื่อไหร่ มันจะอยู่ข้างหน้าสุดตลอดใช่ไหมครับ ข้างหน้าสุดตลอด โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ บางท่านอาจจะต้องการที่จะเปลี่ยนสีกราฟยังมี grid หรืออะไรสักอย่างรกจอยังไม่พร้อมที่จะเทรดตอนนี้นะครับ ให้เรานะทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็กดที่นะครับด้านล่างนะครับ property ตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ common นะครับ ตรงนี้นะครับ show grid นะครับ เอา grid ออกก็คือเส้นตารางเนี่ยเอา grid ออกนะครับ show arc line ก็จะมีเส้น bid ask นะครับ ก็คือราคา bid ราคา ask ราคาให้เห็นนะครับ show OHLC ก็คือ Open High Low Close นะครับ ถ้าต้องการให้มีอยู่ก็ตรงนี้ Open High Low Close นะครับ ถ้าเกิดต้องการให้มีอยู่ก็ กดติ๊กไว้ได้ ถ้าเกิดไม่ต้องการก็กดปิดไปได้นะครับโอเค ผมไม่ต้องการนะครับ ผมก็กดปิด โอเค เห็นไหมครับ ก็จะสะอาดตาขึ้นมากนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมกดย่อเล็กดู นะครับ ต่อมานะครับก็ ถ้าต้องการเปลี่ยนสีกราฟนะให้แท่งเทียนเป็น เขียวแดงนะครับ และ background เป็นสีดำอย่างเงี้ยครับ สามารถทำได้นะครับ ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ โดยการนะครับคลิกขวานะครับที่โล่งๆนะครับ แล้วกด property เช่นเดิมนะครับ แล้วไปที่ color ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมีนะครับ background background ก็คืออะไร background ก็คือข้างหลังนี้นะครับ foreground ก็คืออะไรครับ ก็คือด้านหน้าตรงนี้ครับ ที่เป็น แถบสีนี้ครับ background สีดำนะครับ foreground สีขาว โอเคนะครับ grid เมื่อกี้เราเพิ่งเอาออกไปเพราะงั้นเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน bar up นะครับ bar up นะครับ ก็คือแท่งนะครับ แท่งของแท่งขึ้นนะครับ แท่งขึ้น แท่งขึ้น bar down ก็คือแท่งลงนะครับ แท่งลง ปัจจุบัน bar up มันเป็นสีเขียวนะครับ แท่งขึ้นครับที่กรอบเนี่ยเป็นสีเขียวถูกต้องแล้วเนาะ bar down แท่งลง แท่งลงผมต้องการให้เป็นสีแดงนะครับ ผมก็ไปที่ red หาคำว่า red สีแดงนะครับ red โอเค เราดูตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมเป็นสีแดงแล้ว แท่งขึ้นสีเขียว แท่งลงสีแดงนะครับ ต่อไป bull candle นะครับ bull candle ก็คือเนื้อของแท่งกระทิงก็คือเนื้อของแท่งขึ้นนั่นเองนะครับ ผมต้องการให้เป็นสีเขียวนะ คือสีเดียวกับ bar up นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ สี lime เนี่ยครับ เห็นไหมตรงนี้กลายเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ต่อไป bear candle ก็คือเนื้อนะครับ เนื้อของแท่งแดงนะครับ เนื้อของแท่งขาลงเนี่ย แท่งลงเนี่ย แท่งกับแท่งหมีนะครับ Bear candle นะครับ ผมขอให้เป็นสีปัจจุบันเป็นสีขาวเนาะ ผมให้เป็นสีแดงนะครับ ได้ละเป็นสีแดงเรียบร้อยละ ทีนี้นะครับลายกราฟลายกราฟก็คือจริงเมื่อกี้กดเป็นลายกราฟ อยากให้เป็นสีอะไรเป็นสีเขียวผมให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ไม่เป็นไร เป็นอะไรก็ได้นะครับ โอเค เราใช้เท่านี้นะครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ ปึ้งก็กลายเป็นเขียวแดงเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ลายกราฟเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมครับลายกราฟสีน้ำเงิน ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็พร้อมแล้วที่จะสามารถตรงนี้ก็จอโล่งๆ สามารถเปลี่ยน time frame ตรงนี้นะครับ 1 M1 M5 M15 M30 H1 H4 Day1 W1 นะครับ แล้วก็มันนะครับเนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนสีนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการใส่ indicator นะครับ การนำ indicator เข้ามาใส่ สามารถใส่ได้นะครับ โดยนะครับ มี2ที่นะครับ 1 ก็คือนะครับ กดตรงนี้นะครับ เห็นตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมี indicator list อยู่นะครับ กดตรงนี้นะครับ ถ้าผมต้องการใส่นะครับเป็นเส้น moving average นะครับ แล้วก็ RSI นะครับ ผมก็มาที่ตรงนี้นะครับ 1 คือเส้น moving average นะครับ ผมก็ใส่ที่ trend ไปที่ trend นะครับ แล้วก็กดที่ moving average นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ผมตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ ผมขอเป็นค่านี้เลยแล้วกัน กดโอเคเห็นไหมครับ ได้มาละ ถ้าต้องการแก้ไขข้างในกดดับเบิลคลิกที่เส้นได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมอยากใส่เส้น RSI เพิ่มอีกสักอันนะครับเป็นเส้นที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ผมก็กดที่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ indicator list นะครับ แล้วก็มาที่นะครับ oscillator นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ relative strength index นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับตรงนี้ผมขอเป็นค่านี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค เห็นไหมขึ้นมาแล้ว สามารถย่อขนาดได้ขยายขนาดได้ด้วยนะครับ ทีนี้สามารถปรับแก้ไขได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ สามารถกดคลิกขวานะครับ สามารถแก้ไข indicator ได้นะครับ โดยการคลิกขวานะครับ แล้วมาที่ indicator list ตรงนี้นะครับ สมมุติผมต้องการที่จะให้นะครับ เส้นเขาหนาหน่อยทั้ง 2 ตัวเลยนะครับอ่ะเราก็มาที่ moving average นะครับ กด edit นะครับ ผมต้องการเปลี่ยนเส้นเป็นสีชม เปลี่ยนเส้นเป็นสีขาวนะครับ เปลี่ยนเส้นเป็นสีขาว แล้วขอให้เส้นใหญ่หน่อย หนาขนาดนี้นะครับ สักเท่านี้เลยแล้วกันอ่ะ กดโอเคนะครับ เส้นนี้เป็นสีขาวและหนาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดผมต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นสี เปลี่ยนตัวนี้ให้หนาขึ้นก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คลิกขวานะครับ กดที่ indicator list นะครับ แล้วก็มาที่ relative strength index นะครับ แล้วก็กด edit นะครับ ผมต้องการให้เส้นเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนี่แหละ แต่หนาอย่างเดียวนะครับ หนาขึ้นนะครับ โอเค กดเข้าไปนะครับ กดปิดปึ้ง เห็นไหมครับ เป็นเส้นหนาแล้วนะครับในกรณีที่ต้องการจะถอด indicator ออกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการคลิกขวานะครับ แล้วกด indicator list นะครับ แล้วก็กด moving average กด delete relative strength index กด delete ก็ถือว่าเป็นการลบทุกเส้นออกได้นะครับผม ต่อมานะครับเป็นวิธีการใส่วิธีหนึ่งโดยการที่มาเลือกที่ตรงนี้นะครับ navigator ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเลือก indicator นะครับ เราเลือกสมมติผมต้องการเหมือนเดิมนะครับ ใส่เส้น moving average นะครับ ผมก็ลากไปใส่ได้เลยครับ เห็นไหมครับ ผมต้องการใส่RSI ผมก็มาตรงนี้นะครับ แล้วกดนะครับ relative strength index นะครับ ลากไปวางได้เลยนะครับ กดโอเคเรียบร้อย โอเค ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปผมต้องการจะปิดทำเหมือนเดิมครับ ปิด moving average กด delete relative strength index กด delete นะครับ เรียบร้อยตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับในกรณีที่ต้องการจะขีดเส้นเพื่อทำการเทรดเส้นก็จะอยู่ทั้งหมดอยู่บริเวณตรงนี้แหละครับ อันนี้เป็นเส้นนอนนะครับ เส้นนอนเห็นไหมครับ ดับเบิลคลิกให้ขึ้นจุด 2 จุดสามารถเลื่อนได้นะครับ สามารถ Copy ได้โดยการกด Ctrl ตอนนี้ผมกด Ctrl แล้วนะ กด Ctrl แล้วนะครับ แล้วกดลากเห็นไหมครับ แล้วก็ปล่อย ดับเบิลคลิกให้ขึ้นเป็นจุด 2 จุดก่อน กด Ctrl นะครับ กด Ctrl แล้วก็ลากขึ้นไปสามารถ Copy ได้นะครับ หรือต้องการขีดเป็นเส้น trend line นะครับ เส้น trend line ก็สามารถใช้เส้นนี้ได้นะครับ เส้นนี้นะครับ นี่นะครับ ลากวางได้ เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเป็นจุดกดเป็นจุด 2 จุดก่อนให้มันขึ้นเป็นจุดก่อน สามารถ Copy ไปวางได้นะครับ สมมติต้องทำเป็น Channel นะครับ กดตอนนี้กด Ctrl แล้วนะครับ กดแล้วก็กดลากขึ้นมานะครับ สามารถสร้างเป็น Channel ได้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าต้องการจะ edit เส้นพวกนี้ให้อย่างเช่น กรณีที่ต้องการจะแบบ ขยาย ให้เส้นหนาขึ้นนะครับ ก็กดให้เกิดเป็นจุดขึ้นมานะครับ กดดับเบิลคลิกให้เป็นจุดก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ กด Trend Line Property นะครับ สามารถขยายเส้นได้นะครับ ให้เส้นมันหนาขึ้นได้นะครับ หรือนะครับถ้าต้องการจะไม่ให้มันเป็นแบบเป็น ลักษณะที่เป็นยาวๆอย่างนี้นะครับ แต่ต้องการจะเป็นขีดง่ายๆ ก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็กด parameter นะครับ กด ray ray ก็คือการยิงออกไป ชึบ ก็หลังจากนี้เวลากดที่ trend line ตัวนี้ก็จะ ไม่ สามารถสร้างแบบนี้ได้นะครับ หลักๆก็มีเท่านี้นะครับสำหรับการขีดเส้น เกี่ยวกับการเทรดด้วยกราฟเปล่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็ จะมาสอนวิธีการเข้า order buy หรือ sell นะครับ ก็ตรงนี้ผมเปิดบัญชี demo ขึ้นมาแล้วก็มาทดสอบให้ดูนะครับ ก็ ไปที่ด้านซ้ายตรงนี้ครับก็จะมีปุ่มนะครับเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะครับ ตรงนี้สามารถปรับขนาด lot size ได้ สมมติผมต้องการเป็น 0.5 อย่างนี้นะครับ0 lot 0.5 อย่างนี้นะครับ ผมกด order buy นะครับ ปึ้ง ครั้งแรกระบบจะถามก่อนว่านะครับ คุณต้องการเปิดใช้ one click trading ไหมนะครับ one click trading ก็คือกดปุ๊บเนี่ยสามารถ order ก็คือติดเลย กดปุ๊บมันจะขึ้นเลยทันทีกดไหม เพื่อความสะดวกสบายก็กดได้ครับ กดโอเคนะครับ กรณีตรงนี้นะครับผมต้องการเปิด order buy 0.5 นะครับ ผมกด buy ปึ้ง ปัจจุบันก็จะขึ้นเลยนะครับ ทีนี้นะครับในกรณีที่ผมต้องการจะตั้ง stop loss นะครับ การ buy ก็คือการคิดว่าราคาจะขึ้นนะครับ การตั้ง stop loss ก็คือ stop loss จะอยู่ข้างล่าง ผมสามารถกดที่ชี้ตรงนี้ drag to modify นะครับ สามารถกดแล้วก็ลากลงมานะครับ ต้องการ stop loss ผมต้องการ stop loss ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ stop loss ก็จะมีเส้น stop loss ขึ้นมานะครับ ถ้าต้องการตั้ง take profit นะครับ ผมก็สามารถ ลากขึ้นไปเพื่อเป็น take profit ได้นะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับพอกด order ปุ๊บเนี่ย ข้างล่างก็จะขึ้นมานะครับ buy 0.5 นะ stop loss ก็คือเลขนี้นะครับ TP ก็คือตัวข้างบนตรงนี้นะครับ โดยถ้าเกิดสมมติราคาไปชนเส้นบนหรือเส้นล่าง ออเดอร์ก็จะถูกตัดนะครับ ข้างบนก็จะเป็นตัดกำไร ข้างล่างก็จะเป็นตัดขาดทุนนะครับ ทีนี้นะครับก็ตรงนี้นะครับ พอใจในกำไรนะครับ ก็สามารถกดปิดได้ทันทีโดยปุ่มนี้นะครับ หรือถ้าพอใจแบบว่าโอเค อยากจะตัดขาดทุนก็สามารถกดปิดโดยปุ่มนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมจะกดปิดแล้วนะครับ อันนี้เป็นปิดขาดทุนนะครับ กดปิดไปก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเป็น order sell นะครับ เพราะผมต้องการจะเปิด order sell นะครับ ผมกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับด้านบนทางซ้ายตรงนี้นะครับ กดได้เลย ตึงแล้วผมต้องการตั้ง stop loss นะครับ ผมก็ sell นะครับ stop loss อยู่ข้างบนนะครับ ผมก็ตั้งสมมติ stop loss ว่าถ้าเกิดราคาขึ้นมาสูงกว่า high นี้แล้วนะครับ ผมจะ ให้มันตัดขาดทุนให้นะครับ โดยผมหวังว่าราคาจะลงไปนะครับ โดยตั้ง TP ไว้ที่ตรงนี้นะครับ take profit นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้ง stop loss และ take profit นะครับ อย่างง่ายนะครับ โอเค ตรงนี้ผม ก็จะขอปิดออเดอร์นี้ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะสอน ในส่วนอื่นต่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถกดปิดได้ทันทีนะครับ เมื่อต้องการ นะครับ นี่คือการวิธีการเข้าออเดอร์ นะครับ อย่างง่ายนะครับผม ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการใช้ MT4 นะครับ อย่างละเอียดนะครับผม โอเคครับ